Man on a mission, I'ma get it. You know I be on a what? Yeah. You know I be on a what?
เราได้มาสานสัมพันธ์กับซาอุดีอาระเบียอีกครั้งหนึ่งนี้ เราก็ในฐานะคนงานเก่าของซาอุ เราก็รู้สึกภูมิใจดีใจนะ แล้วก็ปลื้มใจ ที่จะไปได้ดีนะครับ ทั้งด้านเศรษฐกิจทั้งด้าน วัฒนธรรม ผมพิลมทองมีนะครับ อายุ เจ็ดสิบหก ปี ปัจจุบันก็พักผ่อนนะ ดูแลต้นไม้ตามสภาพของคนสูงวัยครับ ผมไปทำงานที่ซาอุก็ประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ในตำแหน่งเชฟให้กับคนงานและก็ผู้บริหารของบริษัทอับดุลลาอันโคดาริ รับเหมาเมื่อการสร้างสนามบิน สร้างทาง ทำงานที่นั่นในตำแหน่งเชฟมันก็รู้สึกว่าหนักเหมือนกันคนงานเขาก็เยอะผู้บริหารแต่ละคนก็ทานอาหารกันแบบพื้นเมืองเขาอะเราก็ต้องไปปรับสภาพอาหารให้เป็นให้ถูก นับว่าหนักหน่อยมันไม่เหมือนบ้านเรานะครับ เพราะว่าเราต้องไปจับจ่ายซื้อวัตถุดิบมาแล้วก็มาปรุงอาหารที่นั่นทานกันสามมื้อเลย เช้ากลางวันเย็น เสร็จจากงานก็ต้องพักผ่อนกันเลย ไปจะไปเที่ยวไปเตร่ไหนก็ไม่ได้ เพราะไม่มีสถานที่เที่ยว งานก็หนักแต่ว่ารายได้เราก็พอดีกว่าที่เราจะไปทำที่อื่นนะ เพราะที่นั่นเขาการเงินเขาแน่นอน เขาจ่ายตรงเวลาแล้วมีโอทีให้ รับเบ็ดเสร็จแล้วก็ประมาณ สามหมื่นเศษๆมากพอสมควร ทุกคนไปที่นั่นก็หวังกอบโกยเงินทองส่งมาให้ครอบครัวทางบ้านแต่ละประเทศก็ เหมือนกัน ทั้งฟิลิปปินส์ บังกลาเทศ อินเดีย แล้วก็เยเมน ก็สภาพเดียวกันนะครับ เพราะว่าไปก็ตั้งใจไปหาเงินกัน สภาพบ้านเมืองของ ซาอุก็จะเป็นประเทศที่แห้งแล้ง ร้อนร้อนหนัก หนาวหนาวจัด เพราะว่ามันเกี่ยวกับทะเลทราย พื้นบ้านทั่วไปก็มันก็มีตามชายทะเล แต่เป็นทะเลที่ มีดงอินทผลัม ต้นไม้อื่นก็จะไม่ค่อยมี ที่อาหารหายาก เพราะว่าต้องนำเข้าจากประเทศรอบๆซาอุ จะมาจากเยอรมันมั่ง มาจากโปแลนด์ อิตาลีอะไรแถวนี้ ไอ้ส่วนบรรยากาศอย่างอื่นก็คล้ายๆทั่วไปประเทศเมืองร้อน ทำงานน้อยหน่อย เพราะว่ามันร้อนนะ มันเขาก็จะทำเล็กๆน้อยๆ ไม่ ไม่ ไม่ตากแดดไม่อะไรมาก เขาจะอยู่ในร่มกัน การกินเนี่ยเป็นปัญหาของเขาเพราะว่าอาหารบางทีมาไม่ทันมั่งบางที เขาจะใช้ รถ เทรลเลอร์เทรลเลอร์ต่างแดนบรรทุกเข้ามา บางทีก็รถเสียก็อาหารก็ขาดขั้นตอนไป แม้แต่ผักผลไม้เขาก็ไม่ค่อยได้ปลูกกันเขาซื้อนำเข้าอย่างเดียว ผมยินดีมากๆนะครับครั้งนี้ที่กลับมาเชื่อมสัมพันธ์กันต่อ คนไทยเราจะได้มีโอกาสไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับเขาอีกครั้งหนึ่งเพราะคนรุ่นเก่ามันก็ หมดวาระไปแล้วก็ฝากไว้ให้คนรุ่นหลังๆได้สานต่อความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันไป